สวัสดีครับ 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมบอสเลบีไม่ก็บอสเอวหวานนะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค ขอบคุณครับ สแกนได้ไหม ได้ สแกน อ่ะ วันนี้ใครตั้งใจมาดูผมบ้างยกมือหน่อยเร็ว บอสเอวหวาน เดี๋ยวเราไปดูเอวแดนเซอร์ผมบ้างดีกว่า เมื่อกี้เราเต้นกันไปแล้ว อ่ะพวกจัดให้ น้องๆหนูๆรับประทานอาหารว่างสักหน่อยดิ เล็กๆเล็กๆมา เออ ใช่ ใช่ เบาไปพี่เป้ คุณเป้ในนามของแดนเซอร์บอสลำใหญ่ ก็โชว์เอวสักนิดหนึ่งไปผมขอแบบ เมื่อกี้ออเดิร์ฟเกินเสิร์ฟ main course สักหน่อยไปเพิ่มสักหน่อย main course ไปแล้วก็ เออ ไปไป
โอ้โห เบาอ่ะเบาอ่ะเบามากเลยใช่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 เบา
เบามากเลย เบา
เบา
ฮะ เบามากเลยขอดูเอวขอดูเอวดีเจหน่อย
เบามากเลย อ่ะ เฮ้ยไม่ได้วันนี้
ยังไม่ได้
วันนี้ทุกคนเขารอดูคุณนะบอส
จริงเหรอ
ใช่แล้ว เอาวันนี้วันนี้ทุกคนอยากดูอะไรอ่ะ อยากดูอะไร ใช่เขาอยากดูคุณ
ไม่ได้ยินที่เขาตอบสักครั้งเลยเมื่อกี้
อะไรนะอะไรได้ยินว่าอะไรนะอะไรเสื้อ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 
บอสบอส ไม่ใช่บอสเดี๋ยวเสิร์ฟของหวานต่อ โอเค
อ่าฝั่งนู้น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  ฝั่งหัวบ้างฝั่งหัวบ้าง
เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะ